ขึ้นรถแล้วจ้า
เดี๋ยวจอด
โอ้ดีใจ ดีใจปะลูก โอ้ยนั่งนำกันสามคน ฮะ บ่มีแหละ ม่วนวะลูก ม่วนแห้งหวะ โอ้ยจะมาอมมือคักแต่ ใส่ไอ้คิงเป็นยัง ไอ้คิงเป็นยัง เออ สิหอดแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ออกมา
ไปตุกๆบ่
นี่รถแล้วจ้า
นี่ละบ่
จ้า ออกมาจ้าสองคนไอ้น้อง เอาน้องลงมาพี่ก่อนลูก
ว่างไปไหนครับ มาลงมา
พี่พี่พี่เอา มาถึงแล้วยี่ คนที่มวนคือสายป่าน มวนมาลูกอย่าพาไปซ้ายได้ลูก ไปเอากระเป๋าเฮาของเฮา ไปหากินข้าวก่อนไป เอากระเป๋ามาไหวพี่ ว้าว ถึงแล้ว หิวเหรอหิวข้าวหิวเหรอไปเอาไว้นี่แหละ พี่ต่อกำลังมา
โดนบอสันนะมั้ง
บ่โดนออกมา
บ้านเรามาหานี่
ไกลๆนะ
สิบเมตรได้10 เมตร
จากนี้ ไปซื้อยาลมมาเลยที่มัน
ไปเอาของไว้นี่แล้วก็ไปย่างหานะ เออ ฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้าพี่ต่อมาหา ไปกินเฟอบ่สายป่านอยากกินเฟอปะ
กินอยู่นี่บ่มันสิแซ่บ
เอาเด็กน้อยมันอยากเด้บ่กินก็ให้เด็กน้อยกิน ถึงแล้วไปผู้ลูก สายป่านย่างก่อนหมู่จะได้สายป่าน กินข้าวอยู่บ่ลูก สายป่านอยากกินเออ ป่านพี่ลูกมานั่งพี่ พี่เอาไหม ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยจั๊บของเรามีตีนไก่กระดูกหมูมีหมูเด้งมีรวมค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเด้อจ้ะ
เอาตีนไก่
ก๋วยจั๊บตีนไก่
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสหน่วยหนึ่ง
เอาเส้นอะไรดีคะ
เส้นเล็กจ้ะ
เล็กหมูไก่เนื้อ
เอาหมู
เล็กหมูน้ำใสผักอะไรเอาไหมคะ
นี่นะยากันอยู่นี่นะ
ผักไม่เอาอะไรเลยนะคะ
มาใครอยาก
ใส่ก็ได้ค่ะใส่เลย
เอาอย่าง
เอาเพิ่ม
นี่แหละ
เส้นเล็กไก่
จ้ะ
น้ำใสไม่เอาผัก
เส้นเล็กหมู
อ๋อเล็กหมูไม่ผัก
จ้ะ
ไปบ้าน
แล้วก็ก๋วยจั๊บตีนไก่นะคะ
มา อยากกินเธอ
เออหันแหละเพอหันแหละ
มาเดี๋ยว
เขาเลยเอาหยัง
จะเอายัง เอายังอยู่วะ
เด็กบ่เด็กกิน
ว่าแนวง่ายๆนะลูกจะกินอันนี้นะอันนี้ง่าย
เอื้อยสิกินยัง กินแนวง่ายๆ
ๆบ่นั่งรถยังก็บ่เมาคันนั่งรถตู้ย่อรถ มันคือกัน
มัน มีกลิ่นแบบเนาะ
หนึ่งมันมีกลิ่นแล้วก็เขาขับปั๊บ
กลิ่นเฉพาะโต แล้วก็เอาน้ำตกได้เลยจ้ะ
น้ำตกเอาเส้นอย่างจ้ะ
เส้นเล็ก
หมูเนื้อ
จ้ะหมู
อันนี้เล็กหมู น้ำตก
หมู
อันนี้เล็กหมูน้ำใส
ดีใจบ่ พากันจะกินข้าวก่อน ก่อนไปฮะ
ก็
พี่ต่อมาก็ให้เราถาก่อนก็ได้
โก วาก็สีเพียเจอก็
อุ้ย
เธอ
เราโทรใส่แล้วบ่เรากำลังออกมาบ่
เออเรากำลังออกมา
นี่หนักตัว
เราออกมาเดี๋ยวบ่จักแต่ว่าก็ย่างได้ให้เราถาซะ
พาใครไปนะ
<laughs> เออแม่นยีน้ำให้มา เราถาซะให้เรากินข้าวก่อน
เอามา
อ้าวสายป่าน
โอ้ยดูเขาบ่ได้นั่งตั้งแม่เด้อ
เออ ลืมดูกละ
แม่มาโอโดดแม่ก็ได้ มาพี่มานั่งพี่นะ
ดาวกอไข่ดาว
อีดาที่ยับยับตั้งปีแน่ก็ถูก
พาหลานมาพี่น้อง มาเล่นมาเที่ยวเนาะ
ไม่ยัดตัก นั่ง
ม่วนที่สุดก็คือลูกกับหลานนี่แหละ
มานั่งกินข้าว
บ่มีไผดอกม่วน
จะเสียวยังจะยังบ่ทันอันนี้กินยาเอ้ยแฮงมีของกินหลายแฮง
แต่ลูกกับหลานนี่แหละ
แม่
มันคืออีหยังจะหูบ่ล่ะ
บอกมันเอาสองแม่นบ่จ้า
มันกินเป็นบ่ กินคือน้อง
นี่
จ้าเอาส้อม
เขาเป็นหยังนี่แนวง่ายๆ
ว้ายได้แล้วของสายป่าน
ฮะ
กินโลด อยากกินเผลออยากกินเผลออยู่
เอาบ่วง
คนในลูก มันสิฮ้อนค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิคนให้
จะสิเอาหยังล่ะกิน
คิงบ่ทันคิดแนวกินได้ปานนี้
บ่ผัดเผ็ดเนี่ยจะกินจะได้กับเผ็ด
เอามาของข่อยเอาอัน เป็นของข่อยอยู่นี่
นั่นเด้ของเจ้าเออ เอาลูกอะ เดี๋ยวเอาหยังคิงบ่ทันเลือกได้ซ้ำ
เอาเจ้าผัดอีหยังเนี่ย
เอาหยังซะ
เจ้าหยังน่ะอุ้ย
ผัดตัวใด
นี่ข้าวมันไก่ข้าวผัด
ใส่จะเอาผัดตัวใดสิบอก
มีกะเพรามีข้าวมันไก่ข้าวผัดไข่เจียวเอาหยังลูกเปิดเบิ่งทีละหน้าปึ๊บอันนี้กะเพรา อันนี้คะน้า ผัดผักบุ้ง
เอาผัดผักเนาะ
อันนี้ผัดพริกเจียวบ่กินหรอกมีข้าวไข่เจียว
เอาบ่ข้าวทอดไข่
ผัดวุ้นเส้น
บ่กินเอาหยัง
ผัดวุ้นเส้น แล้วก็ผัดเปรี้ยวหวานผัดผักผัดหยัง
พัดพา
ผัดผัก เอาผัดผักหยังมีหมูมีไก่หรือผัดผักน้ำมันหอยซื่อๆ
อ่ะผัดผักน้ำมันหอย
ผักอิหยังน่ะบัดนี้
ผัดผักลวกน้ำมันหอยผัดผัก
โอ้ผักรวม โอเค
ผัดผักลวกน้ำมันหอยซื่อๆเนาะ
เลยเอาธรรมดาของเล็กหน่อย
ได้
เราจะกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวก่อน
ใส่หมูจ้าผักรวมซื่อๆ
อีลาบ่ กินมัมๆน้ำแม่น้ำแม่ปอดเนาะ
ผัดต้มหมู
กินข้าวก่อนพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวพี่
หัวจาน จาน
กินแต่ขนม
ยาน
จนมาฮอดบ่าย 4 โมงแลง
อ่ะ อ่ะ อ่ะนะ อ่ะละอ่ะนี่ไงนิ่งนิ่ง พ่อลูกพ่อไม่สิความพี่พี่พี่มัมมัม เดี๋ยวเอาเสียบด้วยเสียบ
เอ้าน้ำส้มบ่มีโอ้
อย่านะ แต่บักพีกอันนี้เนาะ
อืมบ่มีบักพริก
เอาหนังมาคือเขาบอก แล้วจะเอา
เด้เพิ่นสิเอาให้นี่พริกเผา สั่งก๋วยเตี๋ยวกิน
มันหนีไปได้เรื่องผักเด้อ
เออไปหยิบเอาผักลงเลย หยิบโหระพา น้ำเข้ามาแล้วมาเนาะ จะคักครับ แล้วก็กินบดซุป
อะ
อ้าวพวกเจ้าคือเป็นตาแสบ
เอ้ามันเจียวน้ำตกเด้ซะ
บอก
แต่ว่าสั่งน้ำตก
อันนี้เขาเห็นอยู่ค่ะนี่ก๋วยจั๊บไปเลยเขาเขียนลงไปเลยครับ เนาะ เขาก็อยากจังสันแหละ
อยากแบบนี้ว่าสั่งแบบนี้
เขาสั่งบ่เป็น
กินข้าว
แม่
หืม เอาลูกได้ได้ค่ะกินข้าวเผ็ด เดี๋ยวต้องกิน
แม่
หืม
กินอันนี้เพื่อแล้วค่ะ จะเงินผ้าขวไปเอาอาหาร เอาน้ำส้มได้
เอาห หนา
มันลูกได้เอาให้ ยาแม่ขอเสร็จไปมาในเดิมเด้อหน่อยหนึ่งเด้อ ขวบได้ลูกขวบไหม
เออเอาส่งเลย
ไม่ยักษ์ค่ะ
อิหยังเกาะ ฮะ
เขา อยู่อ้วนค่ะ เขา ว่าไทยหนวดละ
เขาเว้าแต่ไทยได ห้ามเว้าลาวเด้อ เว้าไทยเป็นอยู่บ่ เป็น
เออ
เอานับแต่นี้ต้นไปเว้าไทยเด้อ เอาเว้าเด้อไปเว้าจะได้เว้าไทยไป
ได้ละได้
เว้าเด้อเว้าเป็นอยู่บ่เด้ ตอนนี้มาเข้าห้องน้ำเนาะพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว
เรื่อง
พี่ต่อก็มาฮับ
ไป
พาลูกพาหลานมาเข้าห้องน้ำ
ให้ว่าไทยเป็นแต่เขาไม่อยากไป
ไม่เบาไทยเป็นแต่บ่อยากเบามาไทยบ่ได้เด้ มาไทยไม่ได้นะ จะเข้าอะไร จะเข้าอะไร เข้าไป
อยากเข้าห้องน้ำ
เบาดังเออพูดดังๆ จะเข้าอะไรนะ จะเข้าอะไร ไปขึ้นรถ
จะปวดขาหรือยัง
โอ้ย
เตรียมพร้อมที่จะปวดขากันหรือยัง
ครั้งแรก
เป็นลบ
มวนวะ มวน ได้กินยังล่ะ พี่หล่าได้กินยังล่ะ ฮะ ไปพี่น้องเดี๋ยวสิ
ก๋วยเตี๋ยว
ไป
พา
แม่อยาก
ไปเบิ่ง
พี่ต่อมาครับน้องพี่น้อง
ต้นเทียนได้บ้าน
ไปเบิ่งต้นเทียนเลยบ่นี่
แมนพอดีว่าเขาโฮมมื้อนี้เขาโฮมเทียน แต่ละกลุ่มวัดเขาเอามาโฮมไว้ทงที่เมือง
โอ้
มื้ออื่นจังสิเป็นมื้อแห่กับมื้อฮื้อแห่สองมื้อ
อ๋อ
มื้อนี้เป็นมื้อโฮมเทียน มื้อโฮมเทียนน่ะม่วนสุดเพราะว่า เขาเสพไอ้เสพกองเสพกองยาวอ่ะนะ
โอ้
อืม
มันหูซึกว่ามันคึกคักก็มือแห่
ไว้บ่ไว้บ่ ไว้บ่
ดมยาก่อน
ดมยาไปก่อนเด้อบาดนี้
บ่เมารถน้ำมันขี่รถตู้
ว่าเออรถตูนเมาอีหลีกินมันอ่ะกินรถตูนอ่ะเมาแห้ง
เมื่อที่ฮอดมันแห้งนักโขกสายโขกว้าว
ไปพี่น้องหอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
อาจจะไปนั่งข้างหลังหม่องซี่คนน่ะแห้งสิแบบนะ
ข้างล่างมันได้ค่อย
เราสิเดินทางไปต่อ
บ่ มันหยอกจะได้หัน
อ่อนซ่อนแต่ถนนเนาะ
อืม
อยู่ไทยนี่เอ้
เออบ่ได้หลอดอุโมงค์สามสายปานบ่ได้หลอดอุโมงค์ครับ
ย
บาดเมื่อหุ่นแล้วจังสิได้หลอด
อืม
เข้าไปในหู้พุ่น
บ้า
ไปซ่องเมฆในหู้โดยว่าต้องขึ้นมาเทิงๆนี่นะ
อ่อนซ่อนแต่ถนน ให้บ้านเฮาได้
สิพาขี่พากลางเมืองเลยเนาะ
ขี้เล็บหนึ่ง เล็บหนึ่งของไทยนี่ก็ มีแห้งเลยดิเจริญได้เติบ
กินน้ำหวานจังสิเศร้า
สดอันนั้นนี่
โอ้คือวีเนาะ
สดอิหยังก็บ่จักคนเนาะบางอย่างที่จะมีเห็น
ใครได้
ม่วนบ่ลูก
ว่าได้นั่งพักซ้ำใครล่างเฮ็ด
เอ้ย มาฮอดปุ๊บก็ลุยงานเลย
ดัก
นี่
คักเป็น
งาน
สิพาเขาไปจอดในวัด
คัก
อันบอกเป็นเต็นท์เป็นเต็นท์หามาพอแล้วบ่นี่
อันนี้หม่องเขานั่งเบิ้ง VIP ด้วยเนี่ย
โอ้
หม่องพวกซื้อบัตร
เอาเขาคือบายบายใส่
พวกซื้อบัตร
บายบายใส่คนอื่นติ
ฮะ
ว่าเว้านักเรียนบางอย่าง
เขาไหว
เขาบายบาย
อ๋อเขาบายบาย เขาบายบายเช็คกล่องไหมเขาเห็นจากถือกล่อง
เขาบ่เห็นติเขามีกระจกอยู่
ที่ 11 เพิ่นเฮ็ดบ่รู้เพิ่นเฮ็ดหยัง
10 11แค่สองมือ
โอ้
พี่น้องเอ้ย ข่อยออนซอนเขาสิขายของดีเนาะ
แล้วเขาไม่ให้เข้าตรงนี้ใช่ไหม เขาให้แต่ออก
ถ้าเบิ่งสองคนนี่สิลุยไหวอยู่บ่เด้ย้านเอเปียเอเปียอยู่ ย้านลอยเป็นไรพูนเจอแล้วพูเจอสางแล้ว
มื้ออื่นยามแลงเขาเจ้าก็
เห็นสาง
แห่
ป้า
บ่แม่
เขาเจ้าก็สิจอดอ้อมทงที่เมือง
น้องไม่ ยอมมา
เบิ่งของกินพุ่นน่ะ
อยากไปสัตว์
อุ้ย
สายป่านเบิ่งของกินน่ะ
ม่วนบ่
ใครอยากไปสัตว์กันเปล่า
อยากไปสัตว์บุ้มเป้าโอ้โห อันนี้
มีบ่น้อบ้านข่อยบ่หลายคือปากเซ่เด้เอ้า
มา
มีบ่เด้งานสัตว์บุ้งเป้าอยู่ไทยบ่
เฮ้ย
มีอยู่ข้างในพุ่นแหล้วข้างในพุ่นล่ะ
มีเด้อเด้อ บ่
มีอยู่
สาง
ไส
และ
โอ้
โอ้สางไง
สร้างคือสีชมพูเนาะ
สางกะสีชมพูอีก
สร้างเผือก พูนเขาเจ้าจอดอ้อม รับศพ
ป๊าโธ่
ลบศพอยู่พุ่น โอ้เขาเจ้ากำลังเอาเข้ามา
อ๋อเปิดเพลงนั้น
เจ้าเบิ่งพวกขายปลาหมึกเด้อ
โอ้โหเบิดเพลงน้ำอีก
ขายปลาหมึกสดน่ะ
ใส่
เจ้าเห็นหลายหลาย
อุ้ยไส้กรอกอีสานนี่คือลูกใหญ่ลูกเตแท้
น้ำตาจังไง
ปาโธ่
ไก่กอกอีสานคือเอาเห็ดหวะ
เออมาคักเลย
ซื้อไว้
เฮาคือบ่เฮ็ดสูตรนี้วะเนาะเฮ็ดบ่เป็น พี่น้องเอ้ยคักเลยนี่
สั่งไง
แซ่บเด้บัดนี้สิมันย่างซีมไส้กรอกอีสาน
เออมาเฮ็ดคอนเทนต์ซิมไส้กรอกอีสาน
น้ำลายเหี่ยล่ะ อืม
กับของข่อยอันนี้แซ่บ
<laughs> สิมันย่างซีมนี่ ป้าของกินป้าโธ่พี่น้องเอ้ย
คุณต้องไปนั่นได้ไหม
โดยแม่สิเอาจะไปทั่ว ว้าตาใหญ่ๆซะเลย
ใช่หอดบอนกิน
ข้าขอไปเบิ่งสั่งน้ำเด้อแล้ว
แม่น บ่อนกินเบิดนั่นล่ะบ่อนกินอ้อม
เออแม่สิพา
คอย
ทง
จะไปเบิด
สิไปสัตว์เป่ากับกินอาหาร
มันหลายแห้งเนี่ย
โอ้ทุกคนเดี๋ยวนี้ตื่นเต้นได้เด็กน้อย
อันนี้ถังหูลู่นี่อันผลไม้เคลือบ้น้ำตาลน่ะนะ
โอ อิหยังอันนี้ป้า
ในซีรีส์จีนนั่นเอง
แม่นบ่ มันคืออิหยังหะ
เออในซีรีส์จีนนั่นแหละเออ
เออ
อันบักไม้แล้วเอาไปเคลือบน้ำตาลน่ะนะกัดเข้าไปมันก็สิกรอบข้างในก็สิเป็นบักไม้อ่ะนะ
ตามัน ง่าย
เออเอาไปขายอยู่บ้าน
บ้านเจ้าข่อยย่างเขาลองเทื่อเดียวนั่นล่ะ
บ่ โอ้เนี่ยเนาะ
เขาสิให้ข้อยเข้าบ่
ปาโธ่ป้า
ข้อยก็อยากเข้าคือกันใด
อยู่ไทยนี่มันบ่อึดแต่แนวขายแปลกหูแปลกตาจนเบิด
ข้อยยังบ่ทันได้อยากเด้อตั้งแต่ขี่รถมานี่เด้อข้อยยังบ่ทันเห็นแนวข้อยอยากอะนะ
เนาะ บ่
ข้อยสิอยากอิหยังเนอเบิ่งข้อยแนมก่อน
อยากจนเบิดนี่
นกกระทาบ่
ถ้าคอยไปเห็นยังกับไปเด้อละ
บ่ข้อยมากินอันนั้นเด้อ
เออ ม่วนบ่ลูก
มากินยังจังเลือกเมืองหลายแห้ง
เตรียมตัวเที่ยวมันม่วนๆเด้อ
อืม
โอ
แต่ที่หลายก็สิ่งอื่น้ใดก็คือปลาหมึกกับก๋วยจั๊บ
ตื่นเต้นเลยพี่น้องเอ้ยมาฮอดก็ลุยต่อเลยลุยงานเลย
ข้อยสิซื้อเคสโทรศัพท์
จะสั่งข่อยก็ได้ อยู่ในเน็ตถือเป็นถือ
แม่นบ่
เออ ก็ซื้อมาเทื่อเดียวนั่นก็ซื้อให้แบงค์ว่าวดอนนำด้วยนั่น
เออข้อยก็ว่าจะซื้อมันจะขึ้นหลายเด้อ
มันถือ มันแบบว่ามัน
อันนี้
พี่น้องเดี๋ยวหาสิเตรียมเข้างานแล้วบัดนี้
เคสโทรศัพท์ถือก็ค่าส่งอ่ะเจ้าคิดเอา
ข้อยว่าคือมันคือสิถือก็คือสิงาม